ก็พอปิดสเก็ตออกไปรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ
เป็นการตัดด้วย เลเซอร์นะครับผมนี่นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N3F นะครับ DIY หลายไปเรื่อย Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวแท่นเวกเตอร์2แกนเวอร์ชัน2 กันนะครับผมว่าแตกต่างจากเวอร์ชัน1ยังไงดีกว่ายังไงนะครับผมโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูก่อนนะครับว่าเวกเตอร์เนี่ยคืออะไรนะครับเวกเตอร์ก็คืออุปกรณ์ ชนิดหนึ่งนะครับผมที่ติดตั้งชุดไฟลงไปแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเล่นบังคับได้นะครับผมคราวนี้นะครับ เวกเตอร์เนี่ยจะเอาไปใช้กับอะไรหลักๆนะครับเอาไปใช้กับตัว RC Kite นะครับผม ซึ่ง RC Kite คืออะไร RC Kite ก็คือเป็นว่าวนะครับผม ว่าวเหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปเลยนะครับยกตัวอย่างอันนี้นะครับเป็นว่าวรูปคนนะครับอันนี้เป็นรูปคนบินซูเปอร์ฮีโร่นะครับปกติเราเล่นว่าวเราก็จะมีเชือกนะครับขึงไว้ที่ตัวลำแล้วก็มีสายยาวๆใช่ไหมครับเวลาลมแรงๆเท่านั้นถึงจะเล่นว่าวได้นะครับผม โอเคครับแล้วก็เล่นได้แค่ทิศทางเดียวที่ลมพัดไปนะครับผมคราวนี้ เราจะเอาตัวว่าวมาดัดแปลงเราเรียกว่า RC Kite ก็คือเล่นด้วยสัญญาณนะครับ การควบคุมระยะไกลก็คือ Radio Control นะครับผมเห็นไหมครับเราเอามอเตอร์มาใส่เอา speed มาใส่นะครับผมนี่ ก็สามารถเล่นได้คราวนี้เวกเตอร์ก็จะมี2แบบเวกเตอร์1แกนกับเวกเตอร์2แกนนะครับสมัยก่อนนะครับยุคแรกๆนะครับก็จะเป็นเล่นเป็นเวกเตอร์1แกนนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเขาก็จะนี่นะครับ บิดได้ทิศทางเดียวก้มเงยไม่ได้แต่พอพัฒนามาเป็นเวกเตอร์2แกนเห็นไหมครับเขาจะเลี้ยวซ้ายขวาได้ด้วยเห็นไหมครับเลี้ยวซ้ายขวาได้แล้วก็ก้มเงยได้ นี่นะครับการทำงานก็เลยจะทำงานดีขึ้นสู้ลมได้ดีขึ้นนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูว่าข้อดีของเวอร์ชัน2เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม เวอร์ชัน2นะครับสมมุติว่า ท่านที่เคยเล่น RC Kite มาก่อนนะครับผมแล้วมีตัวลำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนกอินทรีเป็นสามเหลี่ยมเป็นงูเป็นคนนะครับเป็นมังกรหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เล่น RC Kite ได้นะครับผมแล้วใช้แท่นเวกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น1แกนแบบนี้นะครับเสาเดี่ยวนะครับแล้วก็1แกนแบบเสาคู่นะครับอันนี้ นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นแบบ ใช้ชิ้นงาน 3D Print นะครับตัวนี้เป็น2แกน 3D Print แล้วก็1แกน 3D Print ทั้งนั้นเลยนะครับผมสามารถที่จะเอาเวกเตอร์2แกนรุ่นใหม่เวอร์ชัน2เนี่ยไปใช้ได้หมดเลยนะครับเราแค่ถอด แท่นเก่าแท่นเดิมออกแล้วเอาแท่นใหม่เนี่ยไปใส่นะครับในตำแหน่งเดิมก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับทุกลำเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนบินเป็นนกอินทรีเป็นงูนะครับเป็นสามเหลี่ยมได้หมดแล้วก็ ตัวนี้อัปเกรดให้ เล่นกับ Airboat ได้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอชมหลังจากคลิปรีวิวนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับข้อดีของเขานะครับ ครับผมนี่นะครับเราก็มาดูตัว งานนะครับตัวนี้นะครับตัดด้วย laser cut นะครับผมก็คือเราใช้ตัวไม้ plywood นะครับที่เป็นไม้เนื้อเหนียวนะครับผมมี3 layer นะครับ นี่นะครับ มาตัดชิ้นงานด้วย laser cut ก่อนตัดชิ้นงานเราก็ไปเขียนแบบก่อนนะครับผมเขียนแบบ3มิติแล้วก็เอา3มิติเนี่ยนะครับไปทำให้เป็น2มิติแล้วค่อยตัดผ่านเครื่อง laser cut นะครับผม แล้วก็การออกแบบนะครับเราก็พยายามเก็บคมทุกอย่างนะครับเพราะว่าไม้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยแล้วบางทีเราบินตกบินกระแทกบินชนอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆครับมันจะทำให้ตัวว่าวเนี่ย ขาดได้นะครับผมถ้ามันมีมุมที่แหลมนะครับแล้วก็เก็บคมนะครับนี่ครับตรงนี้ ออกแบบเก็บคมไว้หมดนะครับตรงหู นี่ครับ เก็บคมไว้หมด ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกจุดที่เป็นมุมผมพยายามเก็บคมเท่าที่จะเก็บได้นะครับ ก็โอเคครับการออกแบบก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ การติดตั้ง servo นะครับ servo ที่ใช้เนี่ยเป็น servo 9 กรัมนะครับผมเนื่องจากว่า servo 9 กรัมเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะครับและแต่ละยี่ห้อขนาดบางทีจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับ ร่องใส่ servo ที่เป็นลักษณะเนี้ยมันจะถูก fix เอาไว้ถ้าเกิดว่าเราทำร่องตรงเนี้ย พอดี servo เกินไปเนี่ยเวลาเราใส่สาย servo สายไฟนะครับ servo แต่ละตัวนะครับมันจะมีสายไฟอยู่ที่ตูดนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะทำให้สายไฟเนี้ยติดร่องนะครับร่องอ่ะพอดี servo จริงแต่มันจะยัดไม่เข้าครับมันทำให้ เจ้าของลำเนี่ยต้องเอาตะไบเอาอะไรเนี่ยมาแต่งร่อง servo ก็จะ ไม่ค่อยสะดวกนะครับผมเห็นไหมครับ servo บางตัวเนี่ยจะเก็บสายไฟมาให้ที่ก้นตูดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคือมันไม่ได้โผล่ที่ด้านข้างแต่มันโผล่ที่ก้นตูดมันก็จะช่วยได้ นี่นะครับยกตัวอย่างนะครับ ใส่สายไฟไปปุ๊บ นะครับมันจะเสียบได้ง่ายแล้วก็จะมีร่อง servo เราก็ขันน็อต ขันเคี้ยวปล่อยยึดลงไปได้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดอื่นๆนะครับตรงนี้ก็เป็นงาน laser cut control horn นะครับผม ก็เป็นงาน laser cut ทำรูมาให้เรียบร้อยเลยนะครับรูเนี่ยจะทำมาให้ทั้ง2ขนาดเลยนะครับเป็นรูที่เอาไว้ใส่ stopper กับเป็นรูที่เอาไว้ใส่คันชักนะครับผมนี่นะครับ ก็แล้วแต่การติดตั้งนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยนิยมติดตั้ง stopper ที่ arm servo บางท่านนิยมติดตั้ง stopper ที่ control horn อันนี้ก็เลือกได้ผมออกแบบไว้ให้แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็น horn สำหรับดึง ในแกนเลี้ยวนะครับผมซ้ายขวานะครับ ตรงนี้เราใช้ลวดคันชักแทงเข้าไปนะครับผมทำลวดคันชักเป็นหัวตัว Z นะครับแล้วก็แทงเข้าไปเพราะว่าตรงนี้ติดตั้ง stopper แล้วมันขันลำบากนะครับผม เดี๋ยวมันจะติดตอนเราดึงเลี้ยวนะครับโอเคตอนนี้ก็ทดสอบ test จนผ่านแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดู ชุดไฟที่ลงกันเต็มๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขียนแบบเอาไว้ให้นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ ครับนี่นะครับเห็นไหมครับว่าเขียนแบบนะครับ ออกแบบให้ ข้างล่างนะครับผมในแกนดึงเลี้ยวนะครับ มีหัวของ stopper โผล่มานะครับเราสามารถขันเพื่อปรับระดับในแกนเลี้ยวได้นะครับผม นะครับบางท่านสงสัยว่าทำไมตรงนี้ต้องเฉียดบ่า servo จังเลยก็เหตุผลนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับติดตั้ง control horn ที่ดึง up down นะครับบริเวณนี้นะครับผม นี่ผมก็จะใช้รูล่างถ้าเราต้องการให้ก้มเงยได้เยอะนะครับติดตั้งที่รูล่างนะครับถ้าต้องการก้มเงยน้อยๆติดตั้งที่รูบนนะครับระยะสวิงของมันจะต่างกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จริงๆจะใส่เป็นตัว Z ก็ได้หรือใส่ stopper ก็ได้พอดีว่า servo ตัวนี้เป็น servo จากลำอื่นนะครับผมเอามาใส่ใช้งานนะครับผมแล้วเขาใส่ stopper ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น stopper 2จุด ที่ horn ด้วยแล้วก็ที่ arm servo ด้วย ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้การเก็บชุดไฟนะครับ นี่นะครับออกแบบเอาไว้นะครับรูต่างๆนี้ออกแบบเอาไว้ให้สามารถเก็บชุดไฟได้ภายใน ตัวกล่องของเวกเตอร์นะครับข้อดีก็คือเวลาเราบินตกบินชนนะครับชุดไฟจะไม่โดนกระแทกโดยตรงนะครับเพราะหลบอยู่ด้านในนะครับผมเห็นไหมครับเอา cable tie รัดรูต่างๆนี้ออกแบบมาให้นะครับเผื่อว่าบางท่านเนี่ยมีสายอะไรระยงระยางมากกว่านี้ก็สามารถเอา cable tie นะครับรัดเก็บสายกับรูต่างๆนี้ได้เลยออกแบบให้ทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้ส่วนตัวแท่นแข็งแรงนะครับเพราะว่ามีเสริมตรงนี้นะครับเป็นเพจข้างล่างนะครับแล้วก็มีตรงบริเวณนี้นะครับที่ใส่ servo ในการดึง up down นี่นะครับ ประมาณนี้ ครับผมเพิ่มเติมนะครับรูตรงบริเวณแท่นนะครับเห็นไหมครับที่มีอยู่4รูนะครับออกแบบเอาไว้นะครับเพื่อให้ใช้ cable tie คล้องล็อกกับบ่าของตัวว่าวนะครับว่าวเนี่ยแต่ละรูปทรงอ่ะจะมีบ่าที่อยู่คนละที่กันนะครับผมก็ผมออกแบบเอาไว้หลายๆรูนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ยึดกับบ่านะครับผมก็จะได้ทำให้ตัวแท่นเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับไม่มีแกบไม่ขยับไปมาได้ง่ายนะครับผมจะทำให้การเล่นเนี่ยบินได้ดีนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การติดตั้งชุดไฟนะครับผม เห็นไหมครับว่าติดตั้งชุดไฟง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ให้ไปนะครับ ก็จะให้ตัวแท่นเวกเตอร์นะครับ นี่ครับ เป็นชุดอย่างนี้ประกอบสำเร็จไปแล้วนะครับผม ให้เป็นแท่นเวกเตอร์ไป 1 ชุด แล้วก็ตรงนี้เป็น งานแกะสลักนะครับ ตัวโลโก้นะครับ แล้วเราก็จะให้คันชักไปให้นะครับ ให้ stopper ไปให้ 2 ตัว ก็คือครบเลยนะครับ คันชัก stopper คราวนี้เจ้าของลำก็เพียงแค่ติดตั้งชุดไฟนะครับผม อุปกรณ์อื่นๆเราให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สายรัดแบตก็จะให้ไปด้วยนะครับ 1 เส้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับ ส่วนคลิปการใช้งานการบินนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมคลิปถัดไปนะครับผม เดี๋ยวจะทำแยกไว้ 2 คลิปนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปที่ผมจะทดสอบบินเนี่ย ผมจะทดสอบแท่นเวกเตอร์แค่ 1 แท่นนะครับ แต่จะเล่นทั้งหมด 6 ลำ มันจะทำให้เราประหยัดเงินค่าชุดไฟในแต่ละลำนะครับ สมมุติปกติเราเล่น 1 ลำนะครับ ชุดไฟที่เราต้องใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ มอเตอร์ speed servo 2 ตัว servo โลหะนะครับ แล้วก็ receiver นะครับผม นี่นะครับ เนี่ยครับที่เราต้องใช้ชุดไฟใน 1 ลำ เราก็จะประหยัดค่าชุดไฟพวกนี้ไปได้ลำหนึ่งประมาณ 1,400 บาทนะครับ อย่างต่ำนะครับ เพราะว่าราคาของชุดไฟเนี่ยมันอยู่ที่ receiver ด้วยนะครับ receiver อย่าง Futaba บางตัวเนี่ยตัวหนึ่ง 2,000 อย่างเงี้ย แต่ receiver อย่างนี้ตัวละธรรมดาธรรมดา 400 นะครับผม เนี่ยของ FlySky นะครับ ก็ 400 บาท ก็ต่ำๆนะครับ 1,400 บาทขึ้นไป ถ้าเราเล่นกี่ลำเราก็จับ จำนวนเงินนี้คูณลำไปได้เลย อย่างตัวอย่างที่ผมจะไปทดสอบบินนะครับ ก็คือ 6 ลำ ผมก็เอา 1,400 บาทคูณ 6 เข้าไป นั่นคือจำนวนเงินที่เรา save ได้นะครับผม โอเคครับ แล้วคราวนี้นะครับเราจะ save ได้จากอะไรนะครับ save ได้จากชุดแต่ง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของเขานะครับ เป็นชุดแต่งสไลด์นะครับ เอาชุดนี้นะครับ ไปติดตั้งที่ตัวลำนะครับผม แล้วเวลาเราจะเล่นเราก็สไลด์ เห็นไหมครับ ปึ๊บ แค่นี้เองครับผม เมื่อเราเล่นเสร็จเราก็สไลด์ออก แล้วก็ไปเล่นลำอื่น นึกภาพออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูคลิปบินในคลิปถัดไปนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ตัดต่อคลิปก่อนนะครับ แยกคลิป แล้วก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับผม อันนี้เป็นคอนเซปต์ให้ดูก่อนนะครับ ก็โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไป ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเล่น RC กันครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ